สวัสดีครับ วันนี้เม่าคุงจะมาสอนการใช้งาน Trading Plan ที่แจกไว้ในหนังสือกำไรท่าเดียวนะครับสำหรับคนที่ซื้อ eBook เอ้ย ไม่ใช่ eBook กำไรท่าเดียวไปแล้วก็จะได้ลิงก์โหลด Trading Plan ตัวนี้ไปด้วย ไอตัว Trading Plan เนี่ย ผมจะใช้ในทุกขั้นตอนของของการเทรดเลย ก็คือตั้งแต่ pre trade in trade post trade แล้วก็ adjustment นะครับ โดยรายละเอียดแต่ละขั้นตอนเนี่ย ผมเขียนไว้ในหนังสือกำไรท่าเดียวไว้แล้ว ซึ่งมีให้อ่านฟรีในตัวอย่างด้วยนะครับ ใครสนใจก็ไปเอาตัวอย่างมาอ่านกันฟรีๆได้เลย ตัว Trading Plan หน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ ก็จะสามารถดู overall ได้บันทึกข้อมูลได้ แล้วก็จะสามารถเอาข้อมูลที่เราบันทึกเนี่ยมา analyze ได้ว่าชนะเพราะอะไรแพ้เพราะอะไร จะได้ไปทำซ้ำแบบเดิมได้นะครับ ก็ตัวอย่างให้อ่านฟรีมีทั้งหมด แปดสิบ หน้านะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ไปอ่านกันได้เลยนะครับ คราวนี้เรามามาดูหน้าตา trading plan กันว่าหน้าตาเป็นยังไง โอเค อ่า ผมใช้ Google Sheet ในการสร้าง trading plan นะครับ อันดับอันดับแรกเวลาเวลาก่อนก่อนก่อนเราจะเทรดเนี่ย เราจะต้องมา setting ก่อน setting จะอยู่ตรงนี้ ใส่เงินเข้าไปว่ามีเงินที่จะลงทุนกี่บาทนะครับ อันนี้เป็นข้อมูล demo ใส่ไว้ที่ หนึ่ง ล้าน แล้วก็ตัวความเสี่ยงที่รับได้นะครับ รับได้เท่าไหร่ ก็คือ สองเปอร์เซ็นต์เนี่ย ก็หมายความว่ามีล้านหนึ่งยอมขาดทุนได้ครั้งละ สองเปอร์เซ็นต์ก็เท่ากับ สองหมื่น บาทนะครับ เวลาใส่ข้อมูลเนี่ยใส่เฉพาะหัวข้อที่เป็นสีส้มตรงนี้นะครับ สีเทาไม่ต้องใส่ สีเทาผมใส่สูตรไว้ละ โดยไอตัวที่เป็นสีเทามันจะคำนวณให้auto ตลอด ตรงนี้มี หนึ่ง ล้านยอมขาดทุน สองเปอร์เซ็นต์เท่ากับ สองหมื่น สมมุติว่ายอมขาดทุน ห้าเปอร์เซ็นต์มันก็จะเปลี่ยนค่าให้เอง แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ นอกจากจะเปลี่ยนค่าตรงนี้จะเปลี่ยนค่าทั้งระบบเลยเนี่ยครับ ตรง unit ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับ ลองสังเกตตรงนี้เป็น สองแสนห้าหมื่น ใช่ไหม สมมุติเปลี่ยนค่าเป็น สองเปอร์เซ็นต์ Data ก็ตรงนี้ก็จะก็จะก็จะเหลือแสนหนึ่งนะครับ แล้วก็ report ก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับ report ค่า R ค่า R เนี่ย ตอนสุดท้ายก็จะเปลี่ยนไป สมมุติว่าผมใส่เป็น ห้า ห้าเปอร์เซ็นต์เห็นไหมครับ เปลี่ยนไปหมดเลยนะครับ ฉะนั้นเราต้องเลือกอความเสี่ยงให้ดีนะครับ ว่าควรใช้เท่าไหร่ดี แล้วก็ระบบที่ผมสร้างไว้ก็จะสามารถแนะนำให้เทรดได้ ที่เหลือก็แค่ทำตามแผนเท่านั้นเอง โอเค หลังจากนั้นพอ setting เสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นการบันทึกข้อมูล โดย trading plan เนี่ย ถ้าเกิดเราอยากดูข้อมูลทั้งหมด ก็คือดูทั้งไม้ที่เทรดจบไปแล้วชนะหรือว่าแพ้เนี่ย ก็ให้กดที่ตรงนี้นะครับ filter แล้วก็ select all ปุ๊บมันจะก็ก็จะขึ้นมาครบเลย lose นี่ก็คือขาดทุน อันนี้ก็คือ open นี่ก็คือยังถือหุ้นอยู่นะครับ ยังไม่ได้ขาย แล้วก็ win นี่ก็คือขายหุ้นไปละ แล้วก็ได้กำไร แต่ว่าตอนวางแผนเนี่ยผมจะฟิลเตอร์ออก เอาเหลือแค่ plan อย่างเดียว แล้วก็อันดับแรกคือ copy สูตรมาครับ วางเลย วางตรงบรรทัดแรกนะครับ ปึ๊บ อ่า เราต้องเหลือไว้แถวหนึ่งนะครับ ตลอด เพราะว่าครั้งต่อไปจะได้มา copy สูตรที่ยังไม่มี ยังไม่ได้ใส่ข้อมูลเข้าไปได้ จากนั้นก็เลือกหุ้นครับ อันนี้เป็นการเลือกหุ้นคร่าวๆสำหรับการทำตัวอย่างเท่านั้นนะครับ ก็ใช้ Trading View แล้วก็ Stock Scanner สแกนเลย เอาตัวจะเป็น ซี เอ็ม อาร์ นะครับ เชียงใหม่ราม Medical แล้วกัน โอเค ปกติหน้าสแกนเนี่ย ผมจะมี Layout แยกอีกต่างหาก อีก Layout หนึ่งนะครับ เพื่อที่จะดูผลประกอบการด้วย เนี่ยครับ ก็จะดู net income ถ้าเกิดเจอหุ้นที่มีลักษณะแบบนี้ net income ที่เป็นขั้นบันไดค่อยๆขึ้นเนี่ย อันนี้ถือว่าดีนะครับ แล้วก็ดู on balance sheet volume ว่ามีการสะสมหุ้นไหม ตรงนี้ก็ถือว่าดีนะครับ เพราะว่ามีการสะสมขึ้นหุ้นขึ้นหุ้นหุ้นตลอด ทั้งๆที่กราฟเป็นขาลงแบบนี้ แสดงว่ามีคนเก็บอยู่ แล้วก็ช่วงนี้มี volume เข้ามาพร้อมกับราคาหุ้นที่สามารถยืนเหนือ อี เอ็ม เอ สองร้อย week ได้นะครับ อันนี้ผมดูระดับ week นะ ระดับตอนตอนหาหุ้นมาสแกนนะครับ จากนั้นก็ใช้เปลี่ยนเป็น time frame day เพื่อที่จะมาดูจังหวะเข้าออก ตรงนี้มีแท่งเขียวแท่งนี้พร้อมกับ volume เข้ามาแบบนี้ แล้วก็โหอันนี้ถือว่าสวยครับ เอ็ม เอ ซี ดี ตัดขึ้น อาร์ เอส ไอ ก็สามารถขึ้นมาอยู่โซนบนได้ก็คือมากกว่า ห้าสิบ แปลว่ามีแรงซื้อมากกว่าแรงขาย ฉะนั้นตัวนี้เล่นได้นะครับ ก็เล่นพรุ่งนี้เลยก็ได้ราคา เอ ที โอ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สองจุดหก บาทสมมุตินะครับ แล้วก็อันดับแรกก่อนที่เราจะหาจุดขายเนี่ย เราต้องหาจุดจุด stop loss ก่อน นอกจากจะขายทำกำไรตรงไหนเนี่ย เราต้องรู้ก่อนว่าเราจะต้องขาย cut loss ตรงไหนนะครับ ซึ่งตรงนี้ต้องใช้ initial stop ก็จะอยู่ที่ประมาณตรงนี้ครับ สองจุดหนึ่ง นี่นะครับ สองจุดหนึ่ง ซื้อ สองจุดหก ขาย สองจุดหนึ่ง และ stop สองจุดหนึ่ง เป้าหมายราคาจะอยู่ที่ อันนี้ผมจะใช้ Fibo expansion นะครับ เป้าหมายราคาแรกถ้า break ไปได้นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณตรงนี้ครับ high เดิม สิบสี่เปอร์เซ็นต์ หรือ false break zone ก็ขึ้นไปอีกประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ และถ้าเกิดดีมากแบบหุ้นดีมีข่าวดีมี story มาฉีดวัคซีน คนฉีดวัคซีนเยอะก็อาจจะขึ้นไปถึงตรงนี้ได้ก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่เป้าหมายแรกปกติผมจะใช้ false break zone เป็นโซนขายแรกตลอด ก็คืออยู่ที่ประมาณ สามจุดสี่ บาทนะครับ ซื้อ สองจุดหก อ่า ใส่วางแผนเลย ซี เอ็ม อาร์ ใส่ชื่อหุ้นก่อนนะครับ ใส่เฉพาะหัวข้อที่เป็นสีส้มนะครับ อันนี้สีเทาไม่ต้องใส่นะครับ สองจุดหก ซื้อ สองจุดหก อันนี้สังเกตว่าจะมี อ่า unit เนี่ย อันดับแรกมันจะระบบจะ auto ให้เองก่อน โดยจะคิดคำนวณจากจำนวนเงินในพอร์ต และความเสี่ยงที่เรา setting ไว้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้หน้าเทรดที่ใช้ก็จะเป็น อันนี้ผมจะเรียกมันว่า Sleeping Beauty เพราะว่าอะไร เพราะว่าราคายังไม่เบรกขึ้นไปครับ มันมาจากโซนล่างของของของกรอบราคากรอบนี้ สาเหตุที่ซื้อก็คือ volume gain นะครับ ก็คือมี volume เข้านั่นเอง stop loss ที่เท่าไหร่นะ สองจุดหนึ่งหก ต้องเผื่อไว้หน่อยครับ อาจจะเป็น สองจุดสักหนึ่งสองก็ได้ target ก็คือประมาณนี้ครับ สอง สามจุดสี่ ตรงนี้ไม่ต้องไม่ไม่ไม่ต้องเป๊ะมาก ไม่ต้องวัดมากนะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย มันเป็นแค่แผน แต่อันที่เราจะเอาไปใช้ปรับปรุงจริงๆเนี่ย มันก็คือผลลัพธ์ที่เราเทรดได้จริงๆ ซึ่งมันจะไม่ใช่ risk to reward ตัวนี้ มันจะเป็นค่าใน report มันจะเป็นตรงนี้ครับ มันจะเป็น R multiply โอเค ใส่อะไรบ้าง หลังจากเราเราใส่จุดซื้อจุด stop loss แล้วก็จุดขายแล้วเนี่ย ระบบจะคำนวณ risk to reward มาให้นะครับ ว่าความคุ้มเสี่ยงเนี่ย มันมันความคุ้มมันมากกว่าความเสี่ยงกี่เท่านะครับ อันนี้ก็คือ หนึ่งจุดหกเจ็ด เท่าเท่านั้น แล้วก็มีโอกาสกำไร สามสิบเปอร์เซ็นต์ โอกาสขาดทุน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ไม่ต้องกลัวครับทุกทุกทุกหุ้นทุกตัวถ้าอยากซื้อซื้อได้หมดเลย ถ้ามันขึ้นแรงแล้วก็เราก็แค่ซื้อน้อยลง อันนี้เราก็จะมีโอกาสขาดทุน สองหมื่น มีโอกาสกำไรประมาณ สามหมื่นสามพัน นะครับ หลังจากนั้นสมมุติว่าซื้อหุ้นตัวนี้ได้ ก็ให้มาเปลี่ยนจาก plan เป็น Open ด้วยปึ๊บ ก็ระบบก็จะบันทึกเวลาให้เองนะครับ บันทึกวันและเวลาให้เอง และเมื่อเราถือหุ้นไปสักพักจนถึงจุดขาย สมมุติว่าหุ้นตัวนี้ขึ้นไปถึงจุดขายของเราละ เราจะขาย เราขายที่ สามจุดสี่ บาท ก็ให้มาเปลี่ยนตรงนี้เป็น win หรือว่า loss ด้วยนะครับ สมมุติชนะก็ให้เปลี่ยนเป็น win นะครับ และระบบก็จะคำนวณกำไรมาให้ว่ากำไรเท่าไหร่ อย่าลืมว่าตอนขายเนี่ยให้ขาย ขายแล้วก็ต้องใส่สาเหตุด้วยนะครับ ว่าขายเพราะอะไร อันนี้ก็จะเป็นถึงเป้าหมายก็เลยขาย และถ้าเกิดมีความผิดพลาดก็ให้ใส่ไปด้วยนะครับ ข้อผิดพลาดอาจจะเป็น สมมุติว่า overtrade อย่างนี้สมมุตินะครับ ปกติเวลาผมวางแผนหุ้นเนี่ย ผมจะ save รูปไปด้วย วิธี save จะกดตรง publish ตรงนี้นะครับ กด publish idea แล้วก็ใส่ชื่อหุ้นเข้าไป เปิดหน้า long นะครับ long ก็คือซื้อ ตรงนี้ใส่อะไรก็ได้ครับ เพราะว่าไม่ได้กลับมาเช็คอยู่ละ เอาอย่าลืมติ๊ก private idea นะครับ จากนั้น copy link ตรงนี้มาครับ เอามาใส่ไว้ตรงนี้เลย คราวนี้เวลาเรากลับมา analyze เนี่ย เราจะได้เห็นแผนของตัวเองว่า อ๋อ ตอนนั้นเราซื้อเนี่ย หน้าตาหุ้นมันเป็นอย่างนี้ แล้วก็สามารถกด play ตรงนี้ได้ สมมติผ่านผ่านไปอีก สามสิบ วันเนี่ย เวลาเรากดลิงก์กลับมาดูเนี่ย มันก็จะยังเป็นวันวันที่เราซื้อหุ้นอยู่ แล้วก็กด play ตรงนี้ มันก็จะเฉลยไปในข้างหน้าว่าปัจจุบันเนี่ย แผนของเรามันมันเป็นยังไงนะครับ โอเค ตรงนี้ที่เห็นเป็นศูนย์เนี่ย เพราะว่ามันเราซื้อขายภายในวันเดียวกัน ซึ่งปกติมันจะเกิดขึ้นได้น้อยมาก อันนี้เดี๋ยวผมลองใส่ตัว ผมทำเป็นตัวอย่างนะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวเปลี่ยนวันที่แล้วกัน ถือสักอาทิตย์หนึ่ง ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไปละนะครับ หมายความว่าเราถือหุ้นตัวนี้เจ็ดวัน โดยที่ เจ็ด วันสามารถทำกำไรให้เราได้ สามหมื่นสามพัน บาท คิดเป็นเฉลี่ยต่อภายใน เจ็ด วันเนี่ย คิดเป็นเฉลี่ยต่อวันได้ ศูนย์จุดสองสาม เท่าของความเสี่ยงของเรา และ Data ทั้งหมดถ้าเกิดเราบันทึกดีๆเนี่ย ก็จะไปอยู่ในนะครับ Data ทั้งหมดพวกนี้จะมาอยู่ใน report นี้นะครับอ่าเดี๋ยวรอบหน้าผมจะมาสอนวิธีการอ่าน report อีกทีสำหรับวันนี้ก็จะมีแค่เท่านี้นะครับผม อย่าลืมไปเอา eBook อ่านฟรีกันด้วย